กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม KenKTh นะฮะเราวันนี้เราอยู่กันในเกม rov นะผมอยู่กันในซีรีส์เมื่อไหร่จะคอนนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ใน rank Diamond ไอ วี นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาจาก Diamond V นะครับ เนื่องจากว่าแบบไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะฮะ แล้วก็มีเล่นนอกรอบ ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบเล่นธรรมดานะฮะกับรุ่นน้อง นะครับ ผมไม่ไม่ค่อยได้เล่นแบบว่าเออลง rank เท่าไหร่นะครับ เพราะลง rank กับรุ่นน้องทีไรรู้สึกว่าแบบเราจะสุ่มทีมมาเจอแบบ อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม <laughs> โอเค ไม่พูดทำเพลงกดไปเลย อ่าเจอห้องละ ทีมต้องการ carry เอาเฮียแล้ว เอา เฮ้ย แล้ว carry อะ carry
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ชิบหายแล้วคอนเทนต์อีกแล้ว
เหลืออีกสิบวินาที
แล้วพี่จะกดเลน carry ไปหาซี่แตกอีหยังนี่ เฮ้ยถ้าพี่บอเล่น carry นี่ ตาย ตาย <laughs> โอ้โห เนี่ย พออยู่ Diamond เนี่ยมันจะเจออะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆ แบบ ไอ้เหี้ย <laughs> ใช้คำนี้เลย ไอ้เหี้ย มึง แล้วมึงจะกดเลน carry carry ไปทำไมวะ ถ้ามึงไม่เล่นน่ะ ใช่ไหม โอ้ เหนื่อยใจว่ะ <coughs> เหนื่อยใจชิบหายเลยเหี้ยเจออะไรอย่างงี้ โอ้ เซ็งมาก หวัง หวังอะไรไม่ได้แล้ว คือตานี้คือแทบไม่หวังดาวแล้ว เรียกว่าถ้าได้ดาวตานี้คือเรียกว่าแบบฟลุกดีกว่า ดวงดีอ่ะ หรือแบบอาจจะแบบพยายามความพยายามสูงอะไรเงี้ย
หนทางการเติบโต
มึง carry ยังไงวะกูถามในอาลีนะฮะ
ไม่มีคำว่าง่าย
หรืออะไรหรือแบบเอาปลาดาวกระจายอย่างเดียวอะไรเงี้ย skill อื่นไม่ต้องออกแล้ว skill อื่นไม่ต้องออกแล้วอะไรอย่างงี้ปลาดาวกระจายแม่งเดียว
ได้ เวลาขยายกิ่งก้าน
ตายนั่นนะกูว่า
First blood.
เจ้าล้ำเส้นเกิน
ได้หนึ่งศพได้หนึ่งศพ ได้หนึ่งศพ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเขาคิดว่าเขากำลัง warp อยู่แน่ๆเลยกูว่าหรือหลุด หรือหลุด <laughs> หรือคิดว่าตัวเองกำลัง warp อยู่แล้วไม่มีใครเข้า เวรละชิบหายละ ผมว่าเขาน่าจะเน็ตร่วงหรือเปล่า เขาไม่น่าจะคิดว่าเขากำลังวาร์ปอยู่หรอก เขาไม่น่าจะโง่ขนาดนั้น
หนทางการเติบโต
<laughs>
ไม่มี
ดูดิ ดูมันเล่นดิ
ยังไม่ทันได้นอนเลย
ยังไม่ทันได้นอนเลย ใช่ ยังไม่ทันได้นอนเลย อย่าว่าแต่คนในเกมยังไม่ทันได้นอนเลย อย่าว่าแต่ y'bneth ยังไม่ทันได้นอนเลย กูก็ยังไม่ทันได้นอนเลย <laughs> กูก็ยังไม่ได้นอนเหมือนกัน นี่กูไม่สบายด้วย แต่กูยังต้องมาเจอทีมอย่างนี้อีก โอ้ my god
คำตอบของข้อสงสัยทั้งปวง ล้วนอยู่เบื้องหน้าเจ้าทั้งสิ้น
เฮ้ย ชีวิต เฮ้ย
You have been defeated.
จ้า รับทราบตามนั้น
An ally.
เฮ้ย ต้นไม้ท้อ
ค่อยๆเรียนรู้ไป
<laughs> เป็นต้นท้อไปละกลายเป็นต้นท้อ
ไม่ว่าจะก้าวเล็กหรือก้าวใหญ่
หวังอะไรไม่ได้เลยกับกับอาลีอะ
ต้องการกำลังเสริม
กำลังไปกำลังไป โอเค
ตอบแทนโดย เป็นไปตามวัตถุ
กำลังไป
ธรรมชาติ
มึงไม่ต้องมาก็ได้เฮีย <laughs> แค่เลือกตัวก็ระยำแล้วมึงยังจะมาอีกเหรอเข้าไป
An ally has been defeated.
โอ้โห ยับมาก ยับมาก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
สวย แล้วฝั่งนู้นซีซีหนาเตอร์อะเฮีย
Your team has destroyed a tower.
อุ้ย
เจ้าล้ำเส้นเกินไปแล้ว
ดังสายลมมังกรทะยาน
มังกรทะยานทะยานเข้าป้อมไอชิบหาย ไม่ไปดูป้อมข้างล่างอะไรฮิ
ของเราถูกโจมตี
โอ้ย
Your tower has been destroyed.
มึงนี่เลือกตัวเป็นภาระไม่พอทำตัวเป็นภาระด้วยนะฮะ
An enemy has been defeated.
อีเวนเอ้ย
An enemy has been defeated.
มึงเล่นเป็นปะวะมึงอยู่มาถึง Diamond ได้ยังไงเนี่ยกูถามหน่อยดิ
เลือดเหลือน้อยแล้ว
<laughs> เล่นอย่างงี้มึงอยู่มาถึง Diamond ได้ไงเนี่ย
เจ้าล้ำเส้นเกิ
แผ่นดินสะเทือน อืม
Defeated an enemy.
ก่อนขอถอยก่อนเข้าป่าหาปุ๋ยแป๊บนึง
ป้อมเลน Dark ของเราถูก โจมตี
Your tower has been destroyed.
หน้าเจ้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
เออ solo queue ไปดิ
Have defeated an enemy. An ally has
เฮ้ยท้อใจว่ะ <laughs> การเล่นรู้สึกท้อใจเหนื่อยใจมากเลย
Has been defeated. Onslaught.
คำตอบของข้อสงสัยทั้งปวง ล้วนอยู่
ได้ได้คืออะไรเพื่อนกูยืนดูอย่างนานเลยเฮียเออเออเรอยืนดูยืนยืนดูแบบยืนดูอะยืนจริงๆอะยืนเป็นคุณทาจิบานะเลยเฮีย แบบยืนอะคุณทาจิบานะทำไมถึงอาจจะยืนดูล่ะครับ
An enemy has been defeated. Double kill.
ออกไปออกไปออกไป เออ
Ultimate.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ถามจริงว่าตั้งแต่มึงเล่นมึงได้คิวได้หนึ่งคิวว้าว ว้าวอย่างน้อยมันได้คิวนะอย่างน้อยมันอย่างอย่างน้อยมันยังได้คิวบ้างนะเออ ไอ้บ้าเอ้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
นี่ไง ไปแล้วไปดีกว่าไม่อยู่หรอก
ถอย
Onslaught.
เออได้สองคิว
Double kill.
ก็ดียังไงก็ดียังไงทำให้สาวข้างคาวกูไปไรเฮีย
Ally has been
<laughs> ไปไรเฮียไปอยู่แล้ว
Dark Slayer ออกมาแล้ว
เออเออ เออเออ เอออ่ะอ่ะกูโดนอะไรอ่ะ
Shut down.
ขอโทษด้วย
เออ
Dominating.
เออ
ขอเจ้า
เออ
จากไป
เออ
กลับสู่รากเหง้า
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยอันนี้ผมไม่เข้าใจว่ะว่าเขาออกเขาออกเขาออกได้ด้วยเหรอวะอาลีเซต <laughs> คือแบบเขาเล่นกันมาตั้งนานมึงออกเซตนี้คือแบบมันมาเพื่อโยนเกมเลยเฉพาะนี่หว่าใช่ไหม
Enemy onslaught.
มันไม่ใช่แบบเล่นไม่เป็นแต่อย่างใดแต่คือมันมาเพื่อโยนเกมเลยเฉพาะเลยผมดูทรงแล้ว
Triple kill.
เวลาขยายกิ่งก้าน
โห
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายกู เมื่อไหร่เพื่อนจะเกิดเนี่ย <laughs> คาดหวังกับเมกกูมากเลย กูหวังอะไรกับไอ้นี่ไม่ได้เลยอาลีไม่ได้เลย กูคาดหวังกับ
กำลังไป
ไอ้นี่อย่างเดียวเลย เอ่อวีล่า
ไม่มีคำว่าง่าย
You have
ได้อยู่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 ได้สวย
enemy has been defeated. Double kill.
สุดยอดเออสุดยอด เติมได้สวยมาก
Triple kill.
ถือว่าผมประสบความสำเร็จอะอ่ะตาเนี้ย
Quad kill.
คอสคิว เออเริ่ม กูรักมึง <laughs> กูรักมึงมากไอ้เหี้ย
แล้ว
Enemy double kill.
เป็นไปตามวัฏจักร
Enemy triple kill. Bloodbath.
สวยสวยเออสวย
Shut down.
เออ
Down.
ได้ตัวหนึ่งก็ยังดี ไปแล้ว
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ผมเหลือนิดเดียว
โจมตี ซิล
An ally has been defeated.
โอ้โห เอส ซีคิว
Enemy.
มันเอาคืน
Your tower has been destroyed.
ถอย
อยากจะพิมพ์มากเลย แต่แบบ
ป้อมในของเรา
พิมพ์ไปมันก็ไอ้นี่เลย
ถูกโจมตี
นะฮะ โอ้โหนี่ก็ขึ้น จังเลย
Your tower has been destroyed.
<laughs>
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ตามนั้นน่ะ ตามนั้นน่ะ สภาพดิ ก็ตามนั้นน่ะคุณ ก็ตามนั้นน่ะคุณเอ้ย โอ้โห ไม่เคยรู้สึกท้อใจอะไรอย่างนี้เลย คือแบบว่าแบบ คือ คือแบบอย่างน้อยอ่ะ คืออย่างน้อยถ้าแบบ carry ไม่เก่งพอว่า แต่คือนี่มึงไม่ได้เอา carry มาไง แล้วมึงจะหยิบเลน carry ไปหาซี่แตกอีกอย่างแล้ว เข้าใจปะ ดีนะมีกันดาว เอ็ม วี พี ไง โอ้โห คำเดียวเลย ท้อใจชิบหาย นี่นะ ดูนี่นะ <laughs> ดูนี่นะ ไหน มึงเล่นอะไรของมึงฮึมึงเล่นอะไร <laughs> เนี่ย แล้วเนี่ย ดูดิ ระบบเกมเป็นอย่างเงี้ยมึง คือแบบเนี่ย มันโยนจัดๆเลยเนี่ย นี่ ไอเทมที่มันออก ดูมันออกแค่เนี้ย มัน มันออกอย่างเงี้ย มึงอย่าว่า มึงอย่าว่าแต่ตีคนตายเลย มึงตีคีป่ายังแทบไม่ตายเลย ตีอย่างเงี้ย ออกของเงี้ยมา โคตรทุเรศอ่ะ ดู เห็นปะ damage ไอ้เหี้ยบ้าน บ้านไหน damage หกจุดหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้เหี้ย ถามหน่อยดิ ส่วนร่วมในการเข้า fight ก็แทบจะไม่มีเหี้ยเพราะแม่งเข้าปุ๊บแม่งตาย เข้าปุ๊บแม่งตาย บ้า อุ้ย เอาเป็นว่าก็ตามนั้นนะครับ วันนี้ก็ <sighs> เหนื่อยวะ <laughs> มันไม่ได้เหนื่อยกายแต่มันเหนื่อยใจนะมันเจออย่างเงี้ย ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็อย่างน้อยก็ไม่เสียดาวนะฮะ อย่างน้อยก็ยังมีแบบไอ้นี่ อย่างน้อยก็ยังมีแบบที่ว่าแบบเขาแบบ เอ็ม วี พี แล้วไม่เสียดาวนะครับ ก็โชคดีไป ก็เอาเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หวังว่าคลิปหน้าเนี่ย เราจะไม่เจออะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> โอ้โห ขออนุญาตหยาบคายเหี้ยเกิน <laughs> แบบนี้ก็เหี้ยเกินนะครับ โอเค เจอกันใหม่ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ถ้าชอบก็กดแชร์ไปด้วยนะ ให้เพื่อนได้ดูนะครับผม เผื่อแบบ เพื่อนอาจจะ เผื่อแบบพวกคุณหรือแบบเพื่อนคุณอาจจะเคยเจออะไรอย่างนี้เหมือนกัน หรืออาจจะเจอคนเดียวกันเลยอะไรอย่างนี้ก็ นั่นแหละนะครับ ตามนั้น หรือ หรือถ้า หรือถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในคลิปเนี่ย ไอ้เจ้าของตัวอาลีเนี่ยมาเห็นเนี่ย กราบตีนเถอะเล่นดีๆเถอะนะ